ปลูกยังไงให้ข้าวโพดเป็นแบบนี้ได้นะครับผมนี่งงเลยนะหลังจากที่ผมได้ทดลองปลูกข้าวโพดสายพันธุ์นิลสยามนะครับปลูกอยู่ข้างๆสระนะฮะเป็นดินที่แบบว่ามีแต่หินล้วนๆเลยนะครับไม่ค่อยมีดินเนาะแข็งโป๊กเลยนะก็เห็นว่าข้าวโพดเป็นสีดำครับมันแปลกดีก็เลยทดลองปลูกดูนะครับก็ใช้เวลาในการปลูกครับประมาณสองเดือนกว่าๆวันนี้เราก็จะมาเก็บข้าวโพดของเราที่เราปลูกไว้นะฮะฝักแรกครับน้องบอลแกะออกมาครับแทบไม่มีเม็ดเลยนะครับไม่น่าจะได้กินแล้วนะครับแบบเป็นเรื่องธรรมชาติมั้งครับปลูกทิ้งๆขว้างๆนะฮะปุ๋ยก็ใส่แค่แรกๆนะครับตอนต้นเล็กๆอยู่นะที่เหลือพอโตขึ้นก็ตามธรรมชาติเลยครับดูครับรกเต็มมือหมดเลยนะเราก็ทยอยไล่ดึงฝักเก็บฝักไปเรื่อยๆนะครับมันก็มีดีบ้างเสียบ้างนะครับเต็มฝักบ้างไม่เต็มบ้างก็จนมาเจอฝักนี้นะครับเละไปหมดเลยไม่รู้เป็นอะไรก็อย่างว่าครับปลูกไม่เป็นมันก็เละเทะแบบนี้การที่จะเป็นเกษตรกรหรือชาวไร่ชาวสวนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันแต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับทำไมข้าวโพดของผมเป็นแบบนี้นะฮะเขาออกมาแปลกๆมันทำไมมันใหญ่กว่าอันอื่นเนาะไม่เข้าใจเหมือนกันโดยปกติแล้วข้าวโพดฝักทั่วๆไปก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะฮะก็ช่างมันเถอะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้กินข้าวโพดที่เราปลูกเองแล้วนะเราก็คิดว่าจะมีแค่ฝักเดียวนะครับน้องแกมาเจออีกแล้วนะฮะถ้าถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะแต่ผมเกิดมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับบ้านผมเนี่ยเขาก็ปลูกกันเยอะแยะนะครับข้าวโพดนะก็ไม่เคยเจอนะฮะแล้วก็ไม่เคยเจออย่างหนึ่งที่ติดมือเต็มเลยครับอันนี้ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับสีม่วงเลยเนาะสุดท้ายนะครับก็เสร็จเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยครับก็ได้ลองเอาเปลือกข้าวโพดมาให้เขากินดูครับกินใหญ่เลยนะครับสงสัยก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเนาะ